เชิญเลยจ้า
เอากะเพราไข่ดาวที่นึงค่ะ
จ้า
เก็บตังค์ด้วยค่ะ
เอ้า ทำไมกินไม่หมดล่ะหนู
หนูลดความอ้วนอยู่ค่ะ
หนูรู้ไหมว่าการที่หนูลดความอ้วนและกินข้าวเหลือ มันทำให้เกิดภาวะโลกร้อนได้นะ
แต่หนูกินไม่หมดแค่คนเดียว ก็ไม่ถึงกับโลกร้อนมั้งคะ
งั้นฟังลุงนะ ถ้าคิดเป็นคนไทยทั้งประเทศ 64 ล้านคน จะทำให้เสียน้ำ 1,300 ล้านลิตร ก่อให้เกิดขยะ 470 ตัน เสียพลังงานเชื้อเพลิง 1,300 ตัน พลังงานไฟฟ้า 90,000 กิโลวัตต์ และทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ 1,300 ตัน นี่แหละที่เป็นสาเหตุให้เกิดภาวะโลกร้อน
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง งั้นหนูจะรีบกินให้หมดนะคะ
ดีมากเลยจ้า
ต่อไปนี้หนูสัญญาว่าหนูจะกินข้าวให้หมดจาน ดื่มน้ำให้หมดแก้วนะคะลุง
จ้า
เพื่อนๆทุกคนก็อย่าลืมกินข้าวให้หมดจาน ดื่มน้ำให้หมดแก้ว แค่นี้ก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนได้แล้วค่ะ เพื่อโลก เพื่อเรา สนับสนุนโดยโครงการกินดื่มหมด โลกไม่ร้อน มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์ สสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ